ท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนจะดูหนังดูโฆษณาก่อนนะครับ อย่าลืมร่วมทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ UNICEF for Children นะครับทำบุญกับองค์กรยูนิเซฟประเทศไทยนะครับ มีทั้งโรคภัยไข้เจ็บ มีทั้งการอดอาหารนะครับ มีทั้งภาวะสงครามนะครับ ซึ่งยูนิเซฟจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ทุกประเทศนะครับที่เกิดขึ้น พี่ร้องขอมานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ คนละบาท 2 บาทยังดีเนาะพี่น้องชาวไทยนะครับทำบุญได้โดยผ่านโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีกสิกรไทยและไทยพาณิชย์นะครับ ตามสาขาที่ระบุไว้นะครับตามเลขบัญชีนะครับ หรือสแกน QR code ของ UNICEF Thailand ไป หรือจะแอดไลน์ Official at UNICEF Donation นะครับหรือสแกน QR code ด้านข้างเพื่อจะแอดไลน์เข้าไปก็ได้เลยนะครับแล้วบริจาคได้เลยนะครับ บาท 2 บาทก็ได้วันละบาท 2 บาทก็ได้นะครับ ช่วยๆกันไปนะครับคนละนิดคนละหน่อยนะครับ จะได้มีเงินให้เด็กๆทั่วโลกนะครับ โอเค ต่อกันเลยจ้า วันนี้นะครับเราจะมาพบกับ Rolls Royce Car Mark กัน ใช่เหรอ ไม่ใช่นี่ อันนี้มันรถอะไรอะคุณหลอกดาว อันนี้นะฮะ เป็นขออนุญาตนะครับ หยิบนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น Lamborghini เนาะ Lamborghini ใช่ไหม Lamborghini นะฮะ Lamborghini Lamborghini จริงๆด้วยนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น Lamborghini นะใช่ใช่ Lamborghini มี 704 215 29 แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรถที่ตั้งโชว์นะฮะเขามีฐานจับมาด้วยนะ Lamborghini Lamborghini อันนี้ Lamborghini ของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เราจำไม่ได้ละนานๆแล้วนะก็มารีวิวให้ดูกันนะครับ ผัดกันเนาะขออนุญาตนะครับหมุนหมุน Lamborghini นะครับยังทำสีไม่เสร็จนะครับ สวยนะครับ ยังทำสีไม่เสร็จนะ Lamborghini คันนี้ เป็นรถโมเดลรีวิวนะครับ รีวิวกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ รีวิว Lamborghini กันไปก่อนแล้วกันนะครับโรลส์รอยไปไหนเราไม่รู้นะครับ Lamborghini มาก่อนนะมาแล้วก็แซงทางโค้งเข้าไปเลยนะ Lamborghini สีเหลืองสวยงามนะครับ Lamborghini สีเหลืองสวยงาม สวยนะเสียดายประตูเปิดไม่ได้ ไฟท้ายก็โอเค อะไรก็โอเคนะครับ ก็ยังว่าเลยนะฮะ โอ้สภาพก็ตามสภาพนะฮะ เพราะว่าใช้ถ่ายฉากมาหลายฉากแหละนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน วันนี้ก็รีวิวกัน เดี๋ยวสิ อุบะอ้าวทำไมล้อสวยแล้วล่ะ นั่นน่ะสิ หยิบให้ดูนะครับ ล้อสวยแล้วนะ แต่ใต้ล้อไม่ได้ทำนะจ๊ะ นี่คือก่อนทำนะครับ สวยงามมาก ถ้ามีเวลาค่อยนั่งทำเนาะ ถ้ามีเวลาก็ทำอย่างอื่นต่อก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากดูกันด้วยนะครับ อันนี้คือลัมโบกินีนะ ลัมโบกินีนะครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ เล่นกันกระจุยกระจายเลย โอเคนะครับทุกท่าน ฝากไว้ด้วยนะครับ รีวิวลัมโบกินีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีห้องโดยสารด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน สวยงามมาก เข้าไปล้างล้ออีกที สวัสดีครับ